ออกไปที่พัทยานะ ซี วี โอ CVO ST สองพันยี่สิบสี่ ครบรอบ ยี่สิบห้า ปีนะ คันนี้เต็มระบบนะ มาเติมเกียร์นะ เคยถ่ายไปแล้วนะ คันนี้ก็ชุดใหญ่ไฟพริบนะ มาดูเลย เครื่อง หนึ่งสามห้า Screaming อีเก้ง กรองเปลี่ยนใหม่นะครับ เปลี่ยนเปลี่ยนไส้กรอง กระล้มเป่าหลังติดเพิ่ม ลำโพง stage สาม ชุดเขาทั้งชุด พักเท้า เกียร์เบรก ชุดแฮนด์ดูนี่ตรงรุ่น เขาควายในระบบไม่ต้องเปลี่ยนสายเลยนะครับมาชุดแฮนด์เขานะตุ๊กตาเขา กระจกฮาร์เลย์ปลอกแฮนด์ฮาร์เลย์ ลำโพง stage สามโลโก้แดงเห็นไหมถ้า stage สามจะเป็นโลโก้แดง ดูชุดดูชุดพักเท้า ชุด โยงเกียร์ ท่อเป็น Jekyll and Hyde เปิดปิดเสียงได้นะครับ ฟังเสียงเลยนะ ปิดวาล์วอยู่นะเดี๋ยวเปิดวาล์วให้ กดลั่น ปิดวาล์วเงียบกริบ วาล์ว จะไปอย่างเดียวเลยเนี่ย นึกว่าดีเซล มีสี่ล้านอ่ะบอกเลยคำนี้ ใจก็ศูนย์แปดหกสี่หนึ่งห้าสามเก้าหนึ่งเก้าพอดีพัทยาปียี่ห้ามีนะยี่สี่ไม่มีนะครับสวัสดีครับ